สวัสดีครับ ผมเกรียงศักดิ์เจริญสุขนะครับอ่าชื่อเล่นชื่อเบนนะครับ อยู่สังกัดทีม เอ ซี เอส Motul Max อี ซี ยู TORNTO Racing Team นะครับอ่ากับปีนี้ครับที่ผ่านมาในรายการ Super Turbo Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าตอนนี้ผมลงอยู่ในรุ่น Division สี่ ก็ปีนี้เป็นปีที่เป็นไปด้วยดีนะครับกับรถแล้วก็ทีมนะครับ ซึ่ง อ่า ของของผมเนี่ยเป็นเบอร์ สี่สองสาม ซึ่งจบการแข่งขัน ในรุ่น Division สี่ Junior นะครับ ประจำปีนี้ได้อันดับที่ สอง นะครับ อ่าในรุ่น Junior แล้วก็ได้ เอ็น เอ Overall อันดับอันดับที่ สาม นะครับ ซึ่งปีนี้ครับที่ผ่านมารถของเรา ถือว่ามีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดเหมือนกันครับ จากตอนเริ่มแรกนะครับ ที่การแข่งขันตอนเดือนเมษา ก็สนามหนึ่งกับสนามสองก็ผลงานก็ เป็นที่น่าพอใจครับ แล้วก็ อยู่ในช่วงโควิดครับโควิดก็กว่าจะได้วิ่งก็ช่วงเดือนตุลาเลย ก็มีเวลาพัฒนาเครื่องพัฒนา นักขับ แล้วก็พัฒนาช่วงล่างระบบรถนะครับ มีการพัฒนาด้านระบบ Aerodynamic นะครับการระบายความร้อนเราอาจจะไม่ดีมากนะครับ ส่วนมาพอมาถึง ตอนช่วงปลายปีเนี่ยที่เรามีการพัฒนาเนี่ยเราก็มีสร้างระบบ Aero Part แล้วก็มีการทำหม้อน้ำอาจจะมีการทำ V-mount ปิดช่องลมเพื่อให้อากาศเข้า ที่หม้อน้ำได้ดีขึ้น ซึ่งผลก็คือว่าความร้อน นั้นลดลงเยอะมาก แล้วก็ต้องอาจจะต้องมีการหาเทปกาวมาปิดช่องลมเพื่ออาจจะต้องให้อุณหภูมิมันมากขึ้น ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องที่ดีเลย พัฒนาให้เออให้มันเย็นอยู่ที่พอดี ไม่ใช่ว่าเย็นเกินไปฮะ แล้วก็ไม่ควรจะร้อนเกินไปด้วย อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับคนที่ใช้รถ Toyota Vios นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด นะฮะประสบการณ์ปรึกษากันได้ อาจจะทำไปสู้คนอื่นเขาได้ฮะ เพื่อเพื่อเพื่อพัฒนากันด้วยฮะแชร์แชร์ประสบการณ์กัน เพราะว่าที่ทำไปก็ ใช้ใช้เม็ดเงินไม่เยอะมากจับต้องได้นะฮะผมแล้วทุกคนก็ที่ขับขับมาด้วยก็มีน้ำใจนักกีฬาครับทุกคนเป็นมืออาชีพเลย อยู่ในกฎกติกาอยู่ในกฎเกณฑ์ ผมชอบรายการนี้นะทุกคนเขาเขามีสปิริตครับมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬามากอันนี้ก็อยากขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่สนับสนุนผมแล้วก็ที่อู่มาโดยตลอดนะครับก็จะมีของโมตุนนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ครับรวมไปถึงน้ำมันเบรกน้ำหล่อเย็นก็ขอบคุณพี่วีครับแม็ก อี ซี ยู ครับให้กล่อง อี ซี ยู เรามาแล้วพวกของแต่งของอะไรพี่วีเขาก็สปอนเซอร์มาให้ด้วยพี่โจ เอ เค เอ็น Tuning นะฮะคอยพัฒนาตั้งแต่แรกจากรถอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าม้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เขาก็จะคอยดูดูแลเรื่องระบบน้ำมัน ระบบ อากาศองศาไฟต่างๆครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชันมอเตอร์สปอร์ตต่างๆ paddle shift สับเกียร์หรือว่าอาจจะเป็น human toe ต่างๆ ซึ่งซึ่งพี่โจก็จะดูแลตรงนี้มาโดยตลอดก็ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณที่อู่เนี่ยนะครับว่าคอย ทำให้รถมันสมบูรณ์ ขอบคุณพ่อนะครับว่า คือเขาพัฒนาอยู่ตลอดฮะผมผมก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับแต่พ่อก็ พัฒนาอยู่ตลอดเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง คือทางอู่เราก็จะพัฒนาเองกันหมดแล้วก็จะมีทางอื่นคอยช่วยเหลือคอย support ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เคย support ก็ก็จะไม่ลืมก็จะไม่ลืมบุญคุณนะครับที่ที่เคย support ผมไว้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกเดี๋ยว Endurance นี้เจอกันนะฮะช่วงธันวาเดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับรถ Vios เดี๋ยวจะมีนักขับใครบ้างหรือว่าเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้แน่นอนครับเจอกันปลายปีครับ สวัสดีครับ
เราก็ต้องพัฒนาเครื่องอีก stage ตอนนี้เราวิ่งอยู่แค่ stage เครื่องตัวตัวปีที่แล้วที่เราวิ่ง เราจะผลิตเครื่องมาอีกสองตัวสอง stage ดูได้ว่ามันจะแรงกว่าเดิมได้ขนาดไหน Endurance ก็ คงจะต้องพร้อมแล้วมั้งครับ ทดสอบกันดูก่อนว่า จะไปได้ถึงดวงดาวแค่ไหน สวัสดีครับ